สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จะเลิกกันได้ยังไง ชาวเน็ตใจชื้นสะพัดภาพ เวียร์ เบลล่า เพิ่งนั่งกินสุกี้ด้วยกัน ชาวเน็ตแชร์ภาพสนั่น เบลล่ารานี เวียร์ ศุกลวัฒน์เพิ่งนั่งกินสุกี้ด้วยกันเมื่อต้นเดือน แฟนคลับงงสุด แบบนี้จะเลิกกันตอนไหน กำลังเป็นประเด็นร้อนอย่างมากหลังจากที่มีข่าวสะพัดว่า เวียร์ เบลล่าเลิกกัน เพราะเคยเห็นคู่รักขวัญใจมหาชน อย่างเบลล่ารานีแคมเปญนางเอกสาวชื่อดัง และเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศบ่มรักกันมานานถึง เก้า ปี แม้จะอยู่ต่างช่อง แต่ทั้งคู่ก็มีผลงานให้ได้จิ้น ฟินหมอนขาดไม่น้อย เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังมีคนโยงไปถึงพระพายรมิดานางเอกสาวเลือดใหม่ช่องเจ็ดสี ที่เล่นละครกรงน้ำผึ้งคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ก่อนมีข่าวเลิกลากับเบลล่ารานี ทิ้งปริศนาของการเลิกกันครั้งนี้ไว้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือข่าวลือ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเวียนั้นพาหญิงสาวรายหนึ่งไปเช่ารถด้วยกัน และหลายคนต่างคิดว่าเป็นเบลล่าในตอนแรก แต่พอมีข่าวว่าทั้งคู่เลิกกัน ชาวเน็ตจึงมุ่งเป้าไปที่สาวรายนี้ทันทีว่า เธอเป็นใครกัน ถึงทำให้คู่รักขวัญใจมหาชนเลิกกันได้ เบลล่าเวียเลิกกัน ดูเหมือนแฟนคลับจะยิ่งต้องการคำตอบมากขึ้น แต่ล่าสุดแฟนคลับของทั้งคู่ก็แอบใจชื้นขึ้นมาหน่อย เพราะมีคนตาดีแอบเห็นเวียเบลล่านั่งกินข้าวด้วยกัน เมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งชาวเน็ตมีการแชร์ภาพสนั่นที่ทั้งคู่นั่งกินสุกี้ด้วยกัน แถมยังมีคนคอมเมนต์บอกว่าเมื่อต้นเดือนยังไปกินสุกี้แถวพระรามเก้าด้วยกันอยู่เลยค่ะ เมื่อวันที่เก้าเดือนนี้เลยค่ะ จนเป็นที่สงสัยว่ามีโมเมนต์หวานคู่แบบนี้ แล้วทั้งคู่ไปเลิกกันตอนไหน อย่างไรก็ตามวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ เบลล่ารานี นางเอกสาวมีกำหนดออกงานอีเวนต์ในงานพิธีเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ซึ่งคาดว่าเบลล่าจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นเลิกลากับเวีย แฟนหนุ่มเป็นครั้งแรก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ